การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งหญ้าเขียวขจี มีลูกเป็ดตัวหนึ่งชื่อว่าเปียก อาศัยอยู่กับแม่เป็ดและพี่น้องหลายตัว เปียกเป็นลูกเป็ดที่ชอบเล่น ไม่ชอบฟังคำเตือน และมักคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรอันตราย วันหนึ่ง ลมเหนือพัดแรงเข้ามาในหมู่บ้าน แม่เป็ดจึงสั่งให้ลูกๆอยู่ในรังไม่ให้ออกไปไหน แต่เปียกไม่ฟัง แค่ลมนิดหน่อยเอง จะกลัวไปทำไม เขาพูดแล้วก็แอบเดินออกจากรังไป ข้างนอกลมแรงมาก ต้นไม้โอนเอ็นไปมา ใบไม้ปลิวว่อน เปียกเริ่มรู้สึกหนาวสั่น แต่ก็ยังเดินต่อไปเพราะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองทำผิด ทันใดนั้น ลมแรงกระโชกพัดเปียกกลิ้งลงเนิน เขาตกใจและเริ่มร้องไห้ แม่เปียกหนาว เปียกกลัว ไม่นานนัก แม่เป็ดก็ตามหาจนเจอ และรีบพาเปียกกลับรัง ห่มผ้าให้จนเปียกอุ่นอีกครั้ง แม่ขอโทษที่ดุ แต่แม่เป็นห่วง แม่เป็ดพูด เปียกน้ำตาคลอ หนูขอโทษที่ไม่เชื่อแม่ ต่อไปหนูจะฟังแม่ครับ ตั้งแต่นั้นมาเปียกก็เป็นลูกเป็ดที่เชื่อฟังมากขึ้น